ครับผม มื้อนี้ผมสิพาพ่อแม่พี่น้องมาสำรวจทุ่งนาว่าการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์นี่ อาหารการกินบ่อึดอีหลีบ่ครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งว่ามันมีอิหยังแหน่ครับผม ครับ นี่ผมก็ได้มาพ้อเขียดอีโม่เนาะ ท่านเห็นบ่นี่ครับ ครับ เนี่ย เห็นบ่ เกษตรอินทรีย์ของเฮาเนี่ย ท่านบ่ต้องห่วงครับ อาหารการกินอีสานของเฮาเนี่ย หากินง่าย เฮาอย่าไปทำลายธรรมชาติของมันครับผม เห็นยังครับเนี่ย พระเอกของเราเลยเนี่ย ถ้าแม่นเฮาเอาสารพิษสารเคมีมาเนี่ย มาใส่ พวกหมู่นี้มันก็สิบ่อยู่ให้เฮาเห็นเด้ ครับ ระหว่างที่ผมเดินมาตามคันนานี่ เขียดอีโม่นี่ กระโดดหนีผมเต็มเลยเด้ โอ้ หลายครับ พ่อแม่พี่น้องบ่ต้องห่วง อีสานบ้านเฮานี่บ่อึดแนวอยู่แนวกินครับ ในน้ำก็มีปลา ในนาก็มีข้าว เฮาบ่ต้องย้านว่าเศรษฐกิจสิแย่เด้ ครับ นี่ครับ ผมสิพามาเบิ่งอีปูก็มีเด้ อีปูตัวใหญ่บ่ นั่นๆๆๆ ไปแล้ว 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 พุ้นนะครับ มันหลบไป โห บ่อึดพ่อแม่พี่น้อง โอ้ย มาอยู่บ้านเฮาน่ะ เฮามาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ดีกว่า ปูปลานาน้ำ เฮาสิได้มีอยู่มีกิน ครับ ผมพาย่างเพลิน นี่ เห็นอีปู อีปูครับ เห็นบ่ เห็นบ่ นั่นๆ ไปแล้ว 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 พูน พูน โอ้ ครับ นอกจากอีปูแล้วก็มีแมงดาเด้ นี่ นี่ พ่อแม่พี่น้องเห็นบ่ แมงดาครับนี่ โอ้ หลายหลายครับ ครับ ครับผม พ่อแม่พี่น้องก็สิได้เห็นแล้วว่า อาหารการกินของในทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาเนี่ย ถ้าเฮาเฮ็ดเกษตรอินทรีย์แล้วนี่ มันบ่อึดแนวกินเด้ เฮาอย่าไปทำลายเขา การปลูกข้าวเฮาก็ปลูกไว้กิน บ่แม่นปลูกเพื่อทำลายตัวเฮาเองและคนอื่น ดังนั้นคลิปนี้ผมก็เลยอยากนำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องหันมาสนใจการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ อย่าใช้สารเคมีสารพิษ เพื่อมาทำลายมนุษย์นำกันเอง หรือว่าพวกอาหารในธรรมชาติท่งไฮ่ท่งนาเฮานี่ และผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ